สวัสดีค่ะพี่น้องอีหลาโทรมา กลางวงมาไล่พี่น้องค่ะ
ป้าพากันไปทางบุญเบิดแล้ว
แมนอยู่นี่เบิดแล้วลูกอุ๋งอิงน้อยใจพี่น้องค่ะพากันมาทางพี่เบิดแล้วว่าซั่นอุ๋งอิงเกิดอาการน้อยใจ พี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวมีเขาไปนู่นอยู่
พากันมาทางพุ่นเบิดแล้วว่าซั่น
พี่ป๋องว่ะบ้านบ้านไหน
บ้านฟ้าใส
แล้วเราจะขับตามมา
มืออื่นอีหลาก็ตามมาลูกเอ้ยอีหลาก็มาปาดพากันไปทางพุ่นเบิดแล้วว่าซั่นเอ้ยน้อยใจพี่น้องเอ้ยบัดตาเนี่ย อีหยังก่ออีหยังก่อว่าจังไหนนะ
วันนี้มันจะนั่งมาหาหลานนะ
อีหยังก่อลูกอีหยังก่อ
นั่นน่ะ
จะมาเห็นอยู่หนาเวทีหนาเป็นเจงเศร้าแค่ทีสิเห็นพ่อรับไปตอนไหน
มาถึง
พ่อพ่อ
มาถึง
พากันมาพี่เบิดแล้วพากันมาพี่เบิดแล้วลูก
สอยงานที่ก่อนนะพี่เนี่ย
ปาด
งานผู้เดียว
เอาอยู่ผู้เดียวว่าท่านผู้เดียวจังไดเต็มหนึ่งแม่เบิงอยู่คนหลายคือหยังนี่
คนไหนจะไม่ไผอันเป็นสาว
น้อยใจลูก
ลาถ่ายยังไงไป
พอพอพอแม่พี่เบิร์ด
พ่อแม่แม่มารอแล้ว
ปาดพากันมาพี่เบิดว่าซั่น
บ้านหน้าคนสีน้อยใสน่ะ
กางเต็นท์
กางเต็นท์แล้ว
กางเต้นลูกกางเต้น ไปไปไปเบิ่งเต้นบ่ไปไปพาไปเบิ่งเต้นเร็วเอาบอกแม่นรูปหยังวะ
พากันนี่ห้าปาร์ตี้
เกิดอาการน้อยใจป้าดพากันมาอยู่พี่เบิร์ดเพิ่นมา
ไหนก่อน
ให้พ่อพ่อสิมาเองเอาไป
อิ๊วเอาแล้วบัดตานี้แม่หน่อย กลายเป็นคุยน้ำปง
เขาก็เห็นแล้วว่า
ไฟสายใหญ่เอาชาร์จไว้ด้วยนะ
เกิดอาการน้อยใจพี่น้องเลยพ่อพ่อแม่แม่มาตั้งพี่เบิร์ดแล้วปล่อยลายอยู่ผู้เดียวสร้างว่าอีหยังก็
เห็นไปเลย
ลงคอนเสิร์ตแล้วสิไปเลยมันนะ
มาเลยลูกมาเลยมาเลย
ลงคอนเสิร์ตแล้วสิไปเลย
มาเลย มาศรีสะเกษลูกมาศรีสะเกษ
แข่งมาพอนี่เต็นท์ตลาด
อย่างนอนเต้น
อยากนอนเต้นแม่หน่อยไปกลางเต้นไปทานลูกสาวเด้ออยากนอนเต้นผู้ใดเนาะ
ถามไป
พออาทิตย์ตากลางเต้นไปให้ลูกสาวเนี่ยลูกสาวอยากนอนเต้น
พอพอโทษก็พอเติมน่ะมาจังใด
อ๋อมาแม่น้ำแม่น้ำไปเบียดเขาบีบเขาปุ่นอยู่วัดนะไปซ้อนมันบีบเดี๋ยวก็มา
ไปบีบเขา
เขาปุ่นขนมจีนนะอยู่วัด
เอาละพ่อพ่อนั่นแหละจ้ะพ่อสูบพ่อยัง
พระโศกอยู่น้ำแม่น้ำบีบเขาปุ่นอยู่อยู่วัด
บีบกับปุ่นกิน
เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็มา
มาอยู่บีเบิร์ด
ลาทายอยู่
พ่อฮักสีมาโค
เขาเราเลยมาพี่เบิร์ด
มาเป็นพ่อหักสิมาโคราชเป็นเลยมาพีเบิร์ดอาจารย์
พ่อแม่แม่มากองอยู่พี่เบิด
น้อยน้อยน้อย
พากันมากอง
น้อยค่ะ
อยู่นี่เวลา
น้อย
รายการน้อย
นี่นี่ผู้ใดนี่ลูกนี่ผู้ใดวะนี่ ผู้ใดวะนี่นี่เอ๊ะเอ๊ะคนพิเศษลูกเขาเรียกว่าคนพิเศษ
ยังไม่ถึง
นี่อันนี้แฟนไหน
อันนี้แฟนไผ่นี่ผู้นี้แฟนไผ่นี่ แฟนไผ่ลูกแฟนไผ่ตอบลูกตอบแฟนไผ่นี่
พระเอกว่ามีโตทน
มีตัวอุ้ยไม่หน่อยจอยลงหลายเด้อ
ย่ามมันย่ามจอยอะย่ามมางอเด้อ
เย้เย้
พี่หอมยัง
เงียบอยู่โดน
มีมาไล่อยู่บ่
สีสันมาเลย
นี่ห้าปาร์ตี้เลยว่ะ
มวนกันเลย
บอกพ่อเอกเบิ่งอันนั้นแน่
เห็นหน้าไหมเทื่อเดียวคือจำได้
จำได้เนาะจำได้ไหม
เห็นเทื่อเดียว
แม่นบ่จำได้เลย
เพราะว่ามื้อนั้นเขาไปในเต็นท์
นอนน้ำแม่
อืมอืม
ก็เข้าไปกอดเพิ่นน่ะนะ
จ้าจ้า
แม่ฮัก
จำได้แล้วจำได้
ไม่หากับไผ่
แม่ฮักบุรีรัมย์
ไปหากับไผ่
แม่หักกับไผ
บ่ฮู้แม่ฮักนอนกับไผถามแม่ฮักบางที
อยากนอนเต้นเด้อบาตานี่บ่
แม่ฮักเราไปซื้อของอยู่ตอนนี้
บ่าวต้นมีเต้นบ่กินหลายอยากนอนเต้นไปกลางไว้ทาเด้อเต้นมีแต่งามๆเพิ่นว่าลาสิมานอนเต้น นอนนอนกับแม่เหมยก็ได้ว่า
คือสิฮอดซ่าแท้บ่ได้
เหมยนอนเต้นนั่นเอ๊ะนอนกับแม่เหมยติล่ะอืม
พ่อโจอะ
ต้องพี่ตัวอายหักน้องกับพี่พี่ตัว สีสันพี่น้องสีสัน สีสันแห่งวงมาลัย
แม่นมีใบสีอย่าสัวมาผูกแขนบอกแล้วว่าใบสี
ใบสีสู่ขวัญบอกใบสีสู่ขวัญมืออื่น
อย่า
หาโมงแรง
พระเอกขึ้นหน้าขาวเปิ้นเปิ้นนี่แถใส่แอปซีนอปากแดง
คือรอเดี๋ยวเดี๋ยว
เออพระเอกพระเอก
พระเอก
เสียงกะละเวกเอกน้องคู
เว้ยพี่น้องเลย
รถทัวร์บ่ทันฮอดรถทัวร์ฮอดยังมื้อเช้า
อันนี้พ่อรู้ละมั้งพ่อพ่อรู้จ้ะ
โอเคแค่นี้ล่ะสิเฮ็ดมาไล่มันสิบ่แล้ว
กำลังเห็น
ต้นจำยำคืน
กินข้าวกับหยังล่ะนั่นกินข้าวกับหยัง
เขาแกงหยังบ่
จ้ากินข้าวกับหยัง
ใส่ ฟิลเตอร์หลายจนว่ามันบ่ตรงปก มันบ่ใช่แบบนี้มันบ่ใช่มันบ่ตรงปก
หน้าพ่อเอกว่าตรงปกว่ะหน้าพ่อเอกว่าตรงปก
น้ำอิงแหละ
ปากปากแดงบ่ปากแดงบ่แม่หน่อย
ปากแดงแดงบ่ตรงปก
แดงใจวายเลยเอ้ยเนาะสีสันแห่งวงมาไล่ค่ะ พี่น้องกำลังเห็นมาไล่ให้อีหลาอยู่นะคะ
โทรมากับมีความฮาเลยแบบนี้
แม่นพ่อมากับเฮฮาเลย
พอฮักมันลาบ่พักกันไปหาลาพะนะ
งานหนีทีมพ่อฮัก
ตกอยู่พอหักเบิด
นี่ลาเบิดแล้วพะนะ
บ่แวะโคราชล่วงมายังฮอดพี่เออ
บอก
บอกเพิ่นบอกเพิ่นมา11พอกันอยู่โคราชอืม
ได้แบบที่นี่
น้องบุญมากเด้เนาะแม่น
สามคูณสี่
พันลวงมาพี่ นั่นแล้วเห็นบ่
อะไรบอ
แบบนี้ต้องถือปั๊บเนาะพี่น้อง
สี่สองสาม
พ่อหักต้องถือปั๊บได้แบบนี้ เนี่ย ตัวลูกสาวว่าสิแวะน้องบุญมากปรากฏว่าหอดน้องคู่
เก้าคูณสิบหก
มันคนละน้อง
เอาน้ำจีนมากนะครับวันนี้แต่ว่าบีบก่อนนะ
แม่นว่าอ๋อไปบีบขนมจีนมาพี่น้องบีบอยู่วัดตอนนี้
อยู่วัด ตอนนี้ก็กำลังบีบอยู่
อืมจ้า
จะเป็นไรน้อง
บีบขนมจีนอยู่พี่น้องเอาละเนาะ
ก็เลยได้มานี่ก่อน
สีสันบ้านอีหลาว่าโทรมากกับเกิดสีสันทันทีเฮกันทันทีเลยทีเดียวค่ะ
นี่ไหม
แน่โอ้ยว่าแต่โทรศัพท์
เดี๋ยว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 เบาต้นเอาโทรศัพท์มา
โทรศัพท์ไปซาร์จแบตให้เพิ่นไงโทรศัพท์ไปซาร์จแบตให้เพิ่นโทรศัพท์
โทรศัพท์รุ่นใดคะ
โทรศัพท์เปล่าวะ
ปกติมันสิสะพายกระเป๋าโทรศัพท์นะมันเนี้ยปลาลงมันคือเก๋กาแต่เสียมาของครบ
โทรศัพท์เปล่าวะ
ปลาน้องแช่แข็งมากเนี่ยเขาเอาลงสายไว้ก่อนบอก
โอ้ยยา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 
แต่ละคนแต่ละคนโอ้ยพ่อเราพี่น้อง
ยังมันเอาปลาแช่แข็งมาให้บ่
แมนเอาลงสาวไว้ก่อน
เอาแช่น้ำแข็ง
เอาลงสาวไว้ก่อน
อั นนี้มันเป็นตัวเป็นก็เลยเอาไปแช่แช่น้ำในตู้เย็นโอ้แช่น้ำ
แต่น้ำไม่น้อง
ตายแล้วบ่
แช่น้ำในหนองไว้บันนี้อันมันอันอันนี้มันเกะกะดากนะ
บ่ทนแต่สีหัวพี่น้อง
ก็คิดว่ากระเป๋าโทรศัพท์เจ้าของ
เอาเอาเอา จ้า
เดี๋ยวมันอยู่ของคอมันแม่น
พี่น้อง
หาโทษเล่นเสียนน้องกลางคืน
เดี๋ยว คลิปคลิปคลิปนี้เอาไว้สำหรับก่อนเด้อพี่น้องเด้ออัน
อยู่บ้าน
ผู้ลงคนกำลังจะเข้าชาติแล้วค่ะ
มาชาร์จชาร์จแบต
คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะว่าเกิดอะไรขึ้น
มันไม่ได้หายใจตาย
ขอบคุณค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ